อ่ะไปกันที่คนนี้คุณผู้ชมขาเป็นสาวคนหนึ่ง
ใคร อืม
นะคะเป็นนักข่าวสาวอยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะคะอยู่ที่จันทบุรีค่ะ
อืม ค่ะ
อยู่ดีๆนะคะคุณผู้ชมขาน้ำมันซัดเธอซึ่งขณะขับรถอยู่บนถนน ซัดน้ำซัดรถท่วมแทบถึงจมูกอยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพนิดนึงนะคะนี่เป็นภาพส่วนหนึ่งที่กู้ภัยกำลังช่วยชีวิต นาทีชีวิตของสาวคนหนึ่งที่ เผชิญอยู่กับสภาวะน้ำท่วมรุนแรงที่จันทบุรีค่ะ
อืม
หนูจะเอารถหนูขึ้นมายังไง ได้ใจเย็นใจเย็น มันส่งไปหมดทั้งคันแล้วอะ เอาวันนี้ให้หนูด้วยนี่
คือน้องเนี่ยค่ะร่ำไห้นะคะใช้คำว่านาทีชีวิตวิกฤตมากๆจะรอดหรือจะตาย
โอ้โฮตกใจอะสิ อืม
มันเฉียดมากๆคุณผู้ชมขา
ค่ะ
เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ประกาศสาวเคเบิลท้องถิ่นที่จันทบุรีนะคะ
อืม อืม
ขับรถอยู่บนถนนนะมันมาซัดรถเธอเลยค่ะ
อืม
ไปในระดับเกือบมิดหลังคานะคะรถเก๋งสีขาวของเธอเนี่ย
ค่ะ อืม
ตะแคงแบบเนี้ยกู้ภัยเห็นก็มาช่วยคุณผู้ชม
โอ้โฮ
ช่วยได้นะคะเหตุเกิดบริเวณตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีซึ่งเมื่อคืนนี้
ค่ะ
สถานการณ์นะคือคุณผู้ชมน้ำมันมาเร็วจนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีประกาศเตือนภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้
เตือนภัยเลยว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยพายุมันมาน้ำมันก็มาด้วยนะคะมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเมืองจันทร์เนี่ย
ตายๆ
ต้องระมัดระวังไปหมดเลยแล้วน้ำมันแรงแรงถึงขนาดพัดรถไปแบบนี้
แล้วน้องเขาโอ้โฮน่าสงสารมาก
น้องคนนี้เนี่ยบอกว่า ตัวเองเนี่ยค่ะ
อืม
ทำงานเสร็จเพิ่งคุยงานขับรถจะกลับบ้าน
อืม
ก็โทรถามพี่ที่รู้จักเส้นทางว่าตรงไหนนี่จะเลี่ยงน้ำท่วมได้บ้าง
ค่ะ
ปรากฏว่าขับไปค่ะรถเธอ
อืม
ถูกน้ำพัด
อืม
ตรงนั้นมันเป็นแอ่งกระทะ
โอ้โฮเป็นหลุมเลย
แรงน้ำมันมาเยอะ
ค่ะ
รถเธอไปเกยกับต้นไม้จากนั้นน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
ประตูรถก็ล็อกออกไม่ได้ระบบในล็อกมันช็อตหมดเลย
ค่ะ
โชคดีกู้ภัยเห็นและมาช่วยเธอ
โอ้
ไม่งั้นก็คือเสียไปอีกหนึ่งคนนะคะ
อืม
เนี่ยคุณผู้ชม แล้วก็มาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมที่จันทบุรีนะคะทีมงานพี่บอยขอเอาข่าวหลังมาตรงนี้หน่อยนึง
ได้เลยค่ะอัปเดตเลยค่ะไหนๆแล้ว
ที่จันทบุรีคุณผู้ชมขาน้ำมันแรงนะคะเขาบอกอย่างนี้เป็นการเกิดภาวะไม่ปกติมันเป็นภาวะวิกฤตน้ำท่วมในรอบ
อืม
20 ปีของจันทบุรีนะคะ
ค่ะ อืมๆ
น้ำมาเร็วและแรง มากลางดึกทำให้น้ำท่วมบ้านเนี่ย6 อำเภอตอนนี้จังหวัดจันทบุรีเตือนภัยอุทกภัยนะคะ6
โอ้โฮ
อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอท่าใหม่
ค่ะ
อำเภอคลองขลุง
อืม
อำเภอมะขามอำเภอแหลมสิงห์และอำเภอเขาคิชกูฏ
เขาคิชกูฏ
น่าจะหมดจังหวัดแล้วล่ะ
ก็คือทั้งหมดเนี่ยมันประมาณ 5,000 กว่าครัวเรือนนะคะประมาณ 15,000 คนที่ต้องเดือดร้อนแล้วที่สำคัญนะบอยจันทบุรีเป็นแหล่งของผลไม้
ทุเรียนเหรอคะ
มังคุดเอยทุเรียนเอยเนี่ยสวนผลไม้เนี่ยมันก็จะเดือดร้อนถ้าเกิดว่าน้ำท่วมเกิน7 วันเนี่ยรากต้นไม้มันจะเน่าไงบอย
นั่นน่ะสิเขาบอกว่าน้ำมันเอ่อมาจากแม่น้ำจันทบุรีนะคะส่วนใหญ่นะคะก็เนี่ยมาจากน้ำส่วนใหญ่มาจากอำเภอเขาคิชกูฏนะตอนนี้น้ำก็รอระบายก็รอดูว่าถ้าฝนมาตกอีกจะเป็นยังไง
มันจะกระทบการทำมาหากิน อืม ค่ะ
นี่คือส่วนหนึ่งนะคะของพายุที่เข้ามา
อืม
หลายคนบอกแบบนี้บอกว่าเฮ้ย น้ำมันท่วมเยอะจังเลยปีนี้
อืม
นี่ล่าสุดเมืองจันทร์ใช่ไหม ทีมงาน
ไปแจกวันสร้างสุข
วันเอ็นเตอร์ไพรส์ก็เอาถุงยังชีพวันสร้างสุขเนี่ยลงไปช่วยเหลือ
ค่ะ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าว หลายคน อยู่กับน้ำนะคะ
อืม
น้องโกรธไหม น้องกิ๊กเหรอคะน้องกิ๊ก
โอ้
เขาทำผมใหม่ฉันจำเขาไม่ได้
อ๋อ
น้องกิ๊กก็เนี่ยอยู่จันทร์ใช่ไหม
โถแม่คุณเออ
น้องบอลรัชตะอยู่อุบลกับน้ำท่วม
กระจายตัวกันไปเพื่อไปช่วยเหลือประชาชนน่ะนะคะอืม
ใช่ แล้วก็ยังมีผู้สื่อข่าวอยู่มหาสารคามอีก
อืมอืม
เนี่ย คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์น้ำหลายที่พื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาท่วมนะ
อืมค่ะ
ลุ่มแม่น้ำป่าสักสระบุรีลพบุรีท่วมนะ
ก็อีกอันหนึ่ง ถูก
ลุ่มแม่น้ำชีลุ่มแม่น้ำมูลลุ่มแม่น้ำพอง
ก็โดน
และล่าสุดที่จันทบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม ค่ะอืม